สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูเจียนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาทำการทดลองการอย่างที่เราได้ตกลงกันเอาไว้นะคะ นั่นก็คือการทดลองเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทดลองกันเลยค่ะ ไปเลย
จากชั่วโมงที่แล้วนะคะที่เราได้พูดกันถึงเรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ ว่าเราจะทำการทดลองในชั่วโมงต่อไปก็คือชั่วโมงนี้นั่นเองค่ะ และในวันนั้นนะคะเราก็ได้ทำการคาดคะเนคำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็ได้ทำวัสดุที่ใช้ทำวัตถุเหล่านี้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังได้การคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าไว้ด้วยนะคะ และวันนี้เราก็จะมาเขียนผลการทดลองกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะการทดลองการดูดซับน้ำของเราวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูวัสดุที่เราจะนำมาใช้ในการทดลองกันนะคะ อันที่หนึ่งตามหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่สามเลยนะคะ ส่วนใครดูหนังสือเรียนหน้าที่หกกับหน้าที่เจ็ดนะคะ โดยเราก็จะมีอันที่หนึ่งก็คือฟองน้ำค่ะ ฟองน้ำนะคะ นี่ค่ะคุณครูตัดมาให้แล้วนะคะ ฟองน้ำก็เป็นฟองน้ำเราที่เราล้างจานก็ได้หรือว่าใช้ล้างรถก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นอันที่สองถุงมือยางค่ะ ถุงมือยางก็คือถุงมือคุณหมอแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ คุณครูตัดมาให้แล้วนะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ให้มันมีขนาดใกล้เคียงกับฟองน้ำนะคะ ต่อไปก็จะเป็นผ้าขนหนูนะคะ ผ้าขนหนูก็จะเป็นนี่ค่ะ เหมือนกับที่เราใช้อาบน้ำนะคะ ผ้าขนหนูเหมือนผ้าขนหนูเช็ดตัวนั่นเองค่ะ หลังจากอาบน้ำนะคะ ตัดมาให้มีขนาดใกล้ใกล้เคียงกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลวดค่ะที่สี่นะคะ ลวดเห็นไหมคะ ลวดก็จะเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่ทำมาจากโลหะนั่นเองค่ะ ต่อไปก็เป็นถุงพลาสติกนะคะ ถุงที่เราไว้ใส่ของนะคะ นี่คุณครูตัดมาให้แล้วนะคะ เป็นขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะ ถุงพลาสติกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นกระดาษนะคะ นี่ค่ะ กระดาษคุณครูตัดมาให้แล้วนะคะ กระดาษ อันนี้มาทำมาจากกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ อันที่เจ็ดค่ะ ก็คือไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ นี่นะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นที่ครูเอามา ทั้งหมดเจ็ดอย่างนี้นะคะคือวัสดุที่เรานำมาใช้ในการทดลองนะคะ รวมไปถึงมีน้ำสีด้วยนะคะ นี่ครูผสมสีมาให้แล้วนะคะ ก็จะเป็นสีนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ที่ใช้นะคะ แล้วก็จะมีถาด แต่คุณครูไม่หาถาดไม่ได้ก็จะเป็นจานที่มีก้นลึกแบบนี้นิดนึงนะคะ จะทำให้น้ำไม่ไหลออกไป นะคะ นี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะ ต่อไปเราไป เริ่มการทดลองกันเลยนะคะ การทดลองของเรานะคะก็มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ก็คือเราจะนำวัสดุของเราทั้งเจ็ดอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูบอกไปนะคะ ตัดให้มีขนาดที่เท่าๆกันหรือใกล้เคียงกันนะคะ จากนั้นนำวัสดุที่คุณครูบอกทั้งหมดมาใส่ไว้ในถาดหรือในจานที่มีก้นลึกแบบนี้นะคะ ใส่วางลงไป เรียงให้ครบทั้งเจ็ดอย่างนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเท น้ำสีลงไปตรงกลางนะคะ เราจะทิ้งเวลาเอาไว้สักครู่หนึ่งประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ จากนั้นเราก็มาดูกันว่าวัสดุทั้งเจ็ดอย่างนี้ วัสดุไหนที่ดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้นะคะ หรือวัสดุไหนที่ไม่สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในวัสดุได้นะคะ และเราก็จะนำผลที่เราทดลองได้นะคะ มาบันทึกผลลงใน นี้ค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเล่ม สีน้ำตาลของเรานั่นเองนะคะ ในหน้าที่ สามค่ะ ซึ่งคุณครูให้นักเรียนเขียน วัสดุที่ใช้ทำมาแล้วนะคะ แล้วก็คาดคะเนว่ามันนั้นสามารถดูดซับน้ำได้หรือไม่นะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็ไปเริ่มทดลองกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ การทดลองของเรานะคะ ก็เริ่มจากการที่เรานำถาดหรือจานนะคะ มาวางเอาไว้ แล้วก็นำวัสดุทั้งเจ็ดชนิดนะคะ วางลงไปในจานค่ะ โดยเริ่มจากฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำ จากนั้นก็ตามด้วยถุงมือยางค่ะ ถุงมือยางเสร็จแล้วผ้าขนหนูนะคะ ผ้าขนหนูค่ะ ผ้าขนหนูเสร็จแล้วก็จะเป็น ลวดนั่นเองนะคะ ลวดค่ะ โอ้ ลวดมันตั้งยากนะคะ ลวดแล้วก็จะเป็นถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ กระดาษค่ะ กระดาษอยู่นี่นะคะ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ นี่นะคะ วางลงไป อย่างนี้นะคะ จากนั้นคุณครูจะเทน้ำนะคะลงไปตรงกลางของจานนะคะแล้วก็ทิ้งเอาไว้ สองถึงสาม นาทีนะคะจากนั้นเรามาดูกันว่ามันดูดซับน้ำหรือไม่นะคะ ครูจะเทน้ำลงไปแล้วนะคะ เป็นน้ำที่ครูผสมสีผสมอาหารไว้นะคะ เทลงไปค่ะ เทให้น้ำมันค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะเราจะได้สังเกตผลได้ชัดยิ่งขึ้นนะคะ อ่าประมาณนี้นะคะทิ้งเอาไว้ สองถึงสาม นาทีค่ะ อันไหนที่ไม่จมน้ำนะคะเราก็ช่วยมันให้มันจมน้ำนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ช่วยให้มันจมน้ำนิดนึงนะคะนักเรียน ใครที่ทำอยู่ที่บ้านด้วยนะคะก็ ดูให้มันจมน้ำด้วยนะคะบางทีมันลอยอยู่เพราะมันสั้นนะคะเนี่ยกดให้มันจมน้ำนิดนึงนะคะ ต่อไปเราก็รอเวลาค่ะ เดี๋ยวอีกสองนาทีหรือสามนาทีเรามาเจอกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ครบเวลาสามนาทีตามที่เราตกลงกันไว้แล้วนะคะตอนนี้วัสดุของเราก็ ครบแล้วนะคะเราจะมาดูกันว่าวัสดุชิ้นไหนที่สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในวัสดุได้บ้างนะคะเราจะเริ่มยกจากฟองน้ำนะคะเดี๋ยวครูจะยกมาใส่กระดาษอันนี้นะคะครูขออนุญาตเลื่อนนะคะ เอาฟองน้ำค่ะคุณครูจะยกฟองน้ำออกมานะคะ อ่ายกแล้วก็ครูจะวางไว้นะคะ ฟองน้ำค่ะ นี่นะคะต่อไปจะเป็นถุงมือยางค่ะ ถุงมือยางนะคะ วางลงไป ต่อไปก็จะเป็นผ้าขนหนูค่ะผ้าขนหนูนะคะ อ่าผ้าขนหนูค่ะนี่นะคะ ผ้าขนหนูเสร็จแล้วก็จะเป็นเส้นลวดนะคะ เส้นลวด นี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกนะคะ นี่ค่ะต่อไปจะเป็นกระดาษนะคะกระดาษมาแล้วค่ะ นี่ กระดาษนะคะวางเอาไว้ต่อไปอันสุดท้ายค่ะไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะวางลงไปนะคะ อืมเสร็จแล้วเดี๋ยวครูให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ ฟองน้ำถุงมือยางผ้าขนหนูเส้นลวดพลาสติกกระดาษแล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะจากที่นักเรียนสังเกตดู นักเรียนคิดว่าอันไหนที่ดูดซับน้ำได้บ้างคะดูนะคะเห็นไหมสีมันจะเปลี่ยนไป มีน้ำหยดออกมาด้วยนะคะ ถุงมือยาง ถุงมือยางนะคะนี่ค่ะ ลองดูนะคะว่ามันดูดซับน้ำได้ไหมนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นผ้าขนหนูค่ะ นี่นะคะยังมีน้ำหยดอยู่เลยนะคะนี่ ต่อไปเส้นลวดค่ะ เส้นลวดนี้นะคะเส้นลวดนักเรียนดูใกล้ๆนะคะนี่ค่ะเส้นลวดนะคะ ต่อไปถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกนะคะ นี่นะคะถุงพลาสติกค่ะ ต่อไปกระดาษนะคะ กระดาษนักเรียนดูเลยนะคะ ถ้าใครทำเองก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่ามันดูดซับน้ำเข้าไปหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ ต่อไปไม้เสียบลูกชิ้นนะคะนี่ค่ะ ดูนะคะว่าดูดซับน้ำเข้าไปหรือเปล่านะคะ จากนั้นให้นักเรียน บันทึกผลการทดลองของเรานะคะลงไป ในหนังสือค่ะเราไปดูกันนะคะว่าบันทึกในช่องไหนบันทึกอย่างไรไปกันเลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะจากการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะคะนักเรียนก็จะได้สังเกตเห็นนะคะว่าวัสดุใดที่สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในวัสดุบ้างนะคะโดยวัสดุนั้นนี่นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปถ้าเราพูดง่ายๆก็คือวัสดุนั้นจะเปียกนะคะหรือเราก็จะเห็นสีที่เราเนี่ยนะคะมันดูดซึมเข้าไปในเนื้อนะคะแต่ว่า นักเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะมองลำบากแต่ถ้าเกิดนักเรียนได้ทดลองไปด้วยนะคะนักเรียนก็จะเห็นเลยว่าสีมันจะดูดเข้าไปในตัวเนื้อของวัสดุนะคะจากนั้นเราก็นำผลที่เราทดลองนะคะผลที่ได้จากการทดลองนะคะมาใส่ลงไปในตารางหน้าที่สามนะคะ ตารางหน้าที่สามช่องสุดท้ายนะคะผลการทดลองค่ะผลการทดลองของเรานะคะเราก็เขียนว่ามันดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำนะคะเขียนให้ครบทั้งหมดเจ็ดข้อค่ะ ค่ะสำหรับตอนที่สองนะคะซึ่งอยู่ในหน้าที่สี่นะคะเขาให้เราเขียนแผนผังหรือแผนภาพนะคะแสดงการใช้ประโยชน์ของวัสดุที่มีสมบัติการดูดซับน้ำในชีวิตประจำวันนะคะว่าเราเนี่ยสามารถนำสมบัติการดูดซับน้ำมาใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างในชีวิตประจำวันนะคะเราก็เขียนหัวข้อตรงกลางเอาไว้เลยค่ะประโยชน์จากการดูดซับน้ำนะคะแล้วก็แตกกิ่งออกไปกิ่งที่หนึ่งกิ่งที่สองกิ่งที่สามตามจำนวนประโยชน์ที่เราจะเขียนนะคะอย่างเช่น เราใช้ ประโยชน์ก็คือทำเป็นผ้าเช็ดตัวเพื่อดูดซับน้ำที่ตัวเราหลังจากการอาบน้ำค่ะ หรือนักเรียนจะไปดูในคลิปที่คุณครูเคยส่งไปให้นะคะ คุณครูก็จะเขียนประโยชน์จากการดูดซับน้ำไว้ให้นักเรียนด้วยนะคะ หรือจะไปดูในหนังสือเรียนค่ะ หนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ อยู่ในหน้าที่ ที่แปดค่ะ อยู่ในหน้าที่แปดนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะมีประโยชน์เกี่ยวกับการดูดซับน้ำของวัสดุอยู่นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมจากในคลิปที่คุณครูเคยส่งไปให้นะคะ หรือว่าในหนังสือเรียนก็ได้ หรือจะสอบถามจากผู้ปกครองหรือผู้รู้ที่อยู่ในบ้านก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้เราเรียนอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เราก็ต้องขอช่วยผู้ปกครองมาช่วยในการตอบคำถามด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเราทำตอนที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นการสรุปผลการทดลองค่ะ การสรุปผลการทดลองนั้นนะคะ เขาก็จะมีข้อความมาให้แล้วนะคะ เราก็เพียงแค่เติมข้อความที่ขาดหายไปนะคะ ให้สมบูรณ์ค่ะ มาดูนะคะ สรุปผลอยู่ในหน้าที่สี่นะคะ ใต้แผ่นภาพนั่นเองค่ะ เขาบอกว่า จากผลการทดลองนะคะ พบว่าวัสดุที่ดูดซับน้ำได้แก่อะไรบ้างนะคะ เราก็ต้องเปิดไปดูในตารางบันทึกผลของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าเราเขียนว่าวัสดุอะไรทั้งเจ็ดอย่างนั้นที่ดูดซับน้ำได้บ้างนะคะ เราก็เขียนไปอย่างเช่น ผ้าขนหนู กระดาษ ฟองน้ำนะคะ เราก็บอกว่าเขาก็ถามต่อว่าเป็นวัสดุที่ทำมาจากอะไรบ้าง เราก็เขียนว่าทำมาจากผ้าหรือกระดาษเป็นต้นนะคะ ต่อไปวัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำได้แก่อะไรบ้าง เราก็เปิดไปดูในตารางบันทึกผลนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่นเส้นลวด ถุงพลาสติก อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น เราก็เขียนให้ครบนะคะ ทั้งสองช่องด้านบนกับด้านล่างตรงนี้นะคะ รวมกันแล้วต้องได้เจ็ดชนิด เหมือนกับวัสดุที่เราใช้ทดลองนะคะ จากนั้นก็บอกว่าเป็นวัสดุที่ทำมาจากอะไรนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำเหมือนหรือแตกต่างกันนะคะ โดยผลการทดลองครั้งนี้ ตรงหรือไม่ตรงกับการที่เราคาดคะเนไว้ ซึ่งอยู่ในตารางบันทึกผลที่เราคาดคะเนเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ถ้าเราถ้าของเราตรงเราก็เขียนว่าตรง ถ้าของเราไม่ตรงก็เขียนว่าไม่ตรงตามผลการคาดคะเนนั่นเองค่ะ บันทึกผลลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสงสัยสามารถทักไลน์ส่วนตัวถามครูเจียได้นะคะ หรือใครที่อยากจะทดลองเองนะคะ เมื่อดูคลิปจบแล้ว ก็สามารถหาอุปกรณ์และทดลองได้นะคะ ค่อยมาตอบก็ได้ค่ะ เพราะเราเจอกันอีกทีนึงในวันอังคารหน้านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครยังเห็นภาพไม่ชัด ลองทดลองดูนะคะ หาวัสดุให้พร้อมแล้วก็ทดลองค่ะ และเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป อย่าลืมถ่ายรูปส่งไลน์มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเจียต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย